อ่าสวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านในตะวันนะครับอ่ะมื้อนี้มื้อนี้เอา เปียงเอาหยังให้งัวแล้วเนาะครับเอาถ่ายคลิปจักหน่อยหนึงเนาะครับมายืนเบิ่งเพิ่น หว่านข้าวหว่านน้ำนะครับอยู่หน้าคอกงัวผมเนาะครับตัวนี้เพิ่นหว่านตมเนาะครับ เพราะว่า สองสาม มื้อฝนฝนมันตกเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านแห้งแล้วเนาะครับ เพิ่นหว่านแล้วเพิ่นบ่ทันได้ปั่นเนาะครับฝนมาตกใส่เนาะครับมันก็มีน้ำเพิ่นก็เลยขี้คร้านรอเนาะ เพิ่นก็เลยหว่าน ตมเลยเนาะครับอ่ะนะครับก็ บรรยากาศหน้าคอกงัวนะครับ นะครับอยู่แถวๆหน้าคอกงัวผมเพิ่นก็สิมี เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เอา เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระเล็กน้อยเนาะครับมาฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องนะครับพอดีมี มือใหม่เนาะครับเพิ่น เขามาเลี้ยงงัวเนาะเพิ่นก็สอบถามเนาะเพิ่นสงสัยเกี่ยวกับ เพิ่นว่าสังเกตหม้องใดเนาะครับแม่งัวน่ะนะครับว่า งัวสิคลอดลูกง่ายน่ะเพิ่นว่าต้องสังเกตหม้องใดเพิ่นว่าต้องเบิ่งอิหยังมันเพิ่นว่าเพิ่นบางเทื่อเพิ่นเคยถามผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าว่าให้เบิ่งอิหยัง เบิ่งไอ้นั่นมันอีปึมันเนาะครับเบิ่งเพศมันน่ะเนาะครับเพิ่นว่ามันแม่นบ่ต้องพวกเพศใหญ่ๆเนาะครับอย่าเอาเพศน้อยๆงัวต้นอันนั้นน้อยๆแน่มันอีปึน้อยๆบ่ดีเนาะเพิ่นว่ามันคลอดลูกยากจังซี่เพิ่นว่า มันแม่นอีหลีบ่ตัวนี้ผมก็ บางเทื่อผมก็เคยได้ยินบางคนเพิ่นก็ว่าอยู่นะแต่ผมก็ เอาจริงแล้วผมก็มาตามที่ผมเคยเบิ่งนำหนังสือเนาะครับแล้วก็ กับ คลิปนี้ผมก็เคยไอ้คลิปเกี่ยวกับแนวนี้ผมก็เคยลงอยู่เนาะครับเกี่ยวกับ ให้สังเกตหม้องใดที่ว่างัวสิคลอดลูกง่ายเนาะครับเอาสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมาโดนแล้วเนาะครับสังเกตแล้วก็มีความรู้เนาะครับก็เอาคอมเมนต์มานำเนาะครับว่าพี่น้องสังเกตหม้องใดเบิ่งหม้องใดเนาะครับแม่นว่าเพราะว่า บางคนก็ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับหยังการผสมพันธุ์โตใหญ่พวกงัวหูยาวหรือว่าโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่เนาะครับก็เฮ็ดให้มันคลอดลูกยากเนาะครับบ่เกี่ยวกันเบิ่งจั่งใดก็มันก็คลอดยากคือเก่าตัวนี้ก็ อาจจะแม่นคือกันเนาะครับแต่สำหรับผมผมว่ามันมี มันก็มีหม้องเบิ่งอยู่เนาะครับว่าที่มันสังเกตหม้องจั่งซี้เนาะครับก็สิรู้เลยว่างัวสิคลอดลูกง่ายเนาะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งหม้องใดเอาพี่น้อง ติดตามเข้ามาเบิ่งกันนะครับแล้วก็ผู้ใดที่มีความรู้จั่งใดก็เอาแล้วคือว่าคอมเมนต์มานำแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะ น้องมีนานะครับ อ่ะนะครับสำหรับ มือใหม่เนาะครับสิเอาจริงนำเอาแบบจั่งใดล่ะ สิเข้าไปซื้องัวเนาะครับหันแม่นอยากรู้ว่างัวตัวใดคลอดลูกง่ายเนาะครับอย่าเบิ่งลายข้างมันนะครับ ให้เบิ่งท้ายนะครับให้เบิ่งท้ายเลยเนาะครับก็บ่แม่นว่าให้มาเบิ่งแต่อันนี้เด้ เบิ่งเพศเขาเด้พี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งบ่ได้ล่ะโอ้ยย่างหนีหยังอีกบาดนี้ หันมาเบิ่งดากมันเนาะครับให้เบิ่งดากมันนะครับ ให้เบิ่งตรงนี้นะครับตัวนี้สิฮู้เลยนะครับ ว่างัวตัวนั้นสิคลอดลูกง่ายหรือคลอดลูกยากนะครับให้เบิ่งตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันเลยนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับบ่แม่นตัวผีเด้ นี่ตัวนี้ตรงกว้างนะครับกับนี่ตัวนี้ตรงกว้างนี่ เอิ้นวัวภาษาเนี่ยเขาเอิ้นวัวกระโปรงสวยเนาะครับที่เพิ่นเขียนลงนำหนังสือกว้างเนาะครับตามเขาเขียนลงนำหนังสือนี่พวกแคบๆนี่สิบ่ดีเนาะครับผมเคยเห็นหลายโตอยู่ตามที่ผมไปนำบ้านเนาะครับงัวแม่บักใหญ่เนาะครับบามันแดงจึ่งครึ่งเนาะครับแต่ตรงนี้แคบแฮงเนาะครับมันก็เลยมีสิทธิ์ที่คลอดลูกยากเนาะครับแม่นผสมโตบ่ใหญ่ปานใดก็คลอดลูกยากเนาะครับตัวนี้ก็ดีนะครับพอดีน้องอันๆนะครับนี่ตัวนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับนี่ตัวนี้คลอดลูกง่ายเนาะครับเบิ่งแต่เพิ่น <laughs> ลักออกเองเลยเนาะครับผมก็บ่ได้บ่บ่ได้ฮู้ซ้ำว่าเขาคลอดเนาะครับตัวนี้ให้เบิ่งตรงนี้นะครับเบิ่งเขาเอิ้นหยังล่ะกระดูกเชิงกรานมันบ่หรืออิหยังมันท้ายมันนี่ล่ะนี่แม่แม่ของน้องอันๆนะครับนี่นี่ตัวนี้แม่เขานะครับน้องแชมเปญเขาได้มาจากแม่เขาแม่เขาก็กว้างเนาะครับนี่กระดูกเชิงกรานกว้างเนาะครับนี่เห็นว่าผอมๆนี่สิเห็นชัดเลยเนาะครับตัวนี้กว้างเห็นบ่นี่แบบกว้างแฮงเนาะครับก็บ่แม่นว่าโตเขาใหญ่แล้วเขาจังกว้างเด้เนาะครับมันก็ต้องสมกับโตเขาเนาะครับบางคนบางโตนี่โตใหญ่กว่านี้เนาะครับแต่ตัวนี้แคบจังซี่ก็มีแบบแคบเข้ามานะครับเนาะแคบเข้ามาจังซี่สังเกตจั่งซั้นหันซั้นก็บ่ต้องก็พยายามอย่าซื้อนะครับก็เบิ่งเนาะครับเพราะว่ามันสิคลอดลูกยากเนาะครับแม่นเราเลี้ยงแบบผสมพ่อพันธุ์ที่โตบ่ใหญ่ปานใดก็ช่างเนาะครับแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมดาบ่ให้อัดหัวอาหารอัดหยังปานใดก็ได้ก็ช่างเนาะครับแต่ยามคลอดนี่โอ้เนาะครับเบ่งแล้วเบ่งอีกเนาะครับคือมันแคบเนาะครับอ๋อเนาะครับก็คือก็เบิ่งตรงที่ผมว่าแหละนี่แหละเนาะครับเนาะสำหรับการที่เฮาสิเบิ่งงัวคลอดลูกง่ายก่อนแม่ที่ตัวไอ้ที่มันแคบๆเนาะครับตัวกว้างนี่คือดีกว่านะครับเนาะตัวนี้ก็คือหม้องสังเกตมันเลยเนาะครับแม่นผสมพันธุ์หยังก็พ่อพันธุ์ตัวเดียวกันแล้วก็เลี้ยงแบบเดียวกันเนาะครับตัวนี้สิคลอดง่ายเนาะครับพี่น้องก็ยามเราไปซื้องัวก็สังเกตเบิ่งตรงนี้เนาะครับเนาะก็เอาคลิปนี้ก็บ่อยากให้มันยาวแฮงเนาะครับผู้ใดมีความคิดจั่งใดเนาะครับว่าตามประสบเอ่อประสบการณ์เลี้ยงงัวมาเนาะครับเบิ่งสังเกตหม้องใดเนาะครับแล้วก็มันก็สิคลอดง่ายเนาะครับก็เอาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแชร์ๆนะให้ความรู้กับพ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับหากมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้นำนั่นล่ะสำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่เป็นกำลังใจเพื่อคลิปนะครับเอาคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ